ดีนะคะ ทุกคนมาพบมาเจอกันเช่นเคยกับตุ๊กติ๊กกินแซ่บวันนี้เช่นเคยนะคะเพื่อนๆจ๋าตำถั่วของเราแล้วก็ปิ้งไก่บ้านนะคะ วันนี้ปิ้งไก่บ้านของเรามันจะออกเป็นสีแบบนี้ เพราะว่ายายนางเขาไปใส่น้ำผึ้งนะเพื่อนจ๋ามันก็เลยเป็นสีแบบนี้นะคะ ทุกคน ถึงจะสีสันแบบนี้แต่รสชาติอร่อยมากเลยนะจ๊ะเพื่อนๆว่าแล้วก็ไปเลยคุณแม่ค่ะ มากับคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้คุณแม่ก่อน คุณแม่นั่งอยู่ข้างๆคุณชวนออกกล้องคุณไม่ออก อ่ะ ระวังมันร้อนนะแม่นะอันนี้ให้คุณแม่ ขาอวบๆอ่ะแม่อ่ะ มาลุงมา ลุงเอาเก้าอี้มานั่งตรงทางนู้นข้างๆนั้น มันจะเวลาเราถ่ายแล้วมันมือมัน บีบกันไปดึงกันมา ก็มาถ่ายทำที่บ้านพี่สาวเช่นเคยนะเพื่อน <laughs> คุณแม่อยากทาน ไก่บ้าน ไก่บ้าน ของแท้ แล้วก็เอาหยิบออกไปนิดนึง เขาเข้ามา ลุงก็ไปเอาจานมาไหมล่ะเดี๋ยวจะตักแบ่งให้มันจะได้ยื้อถึง เนาะ กรอบๆเหลืองๆเพื่อน ครับ แซ่บมาก มากับยายนางเช่นเคย ตาหาด เดี๋ยวรอ ตาหาดมาแบ่งให้ตาหาดI love you คุณยาย <laughs> เดี๋ยวแกก็หยิบเอา ไม่มีใครเอาหรอก เป็นห่วงผัว รักสามี <laughs> รักเวอร์รักมาก
ผัวมากินหัว
<laughs> อยู่คนเดียวมันก็สบายนะ อยู่คนเดียวมันก็สบาย ไม่มีอะไรให้แม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรที่ไหนกับใคร มันจะมีอยู่เพลงเพลงหนึ่งนะเพื่อน <laughs> ก็ดีแล้ว <laughs> ลองได้อยู่แค่นี้ละเพื่อน <laughs> ทำไมจ๊ะคุณแม่จ๋า มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร อิ่มแล้วเหรอจ๊ะ <laughs> เอาขาน่องไก่ให้อันหนึ่งเลย นั่งเป็นแบบ ทรงอิ่มแล้วเพื่อน
อันนั้นมันอยากกินอยู่แต่มะถั่วกินมันไอเลือดอยู่
I love you อยู่เรื่อยใช่ไหม
ได้อยาก
อือหืออือหืออือหือ อืม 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 เดี๋ยวจะเอาเนื้อให้ยายนาง ป้า นี่ให้ลุงหาเพื่อน หักแพงแบ่งปัน
มอง
ย้ำอีกแล้วเพื่อน2 ครั้งแล้วอันนี้ด้วยเพื่อนว่ะกลัวสามีไม่ได้ทานรักสามี รักเขา <laughs> แพงเขาอ่ะ แพงเด อืม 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 ครับ
Creative
ถ้าเราหมักแต่เกลือเนี่ยเนาะลุงมันย่างมันจะไม่เป็นสีดำเนาะอันนี้ไม่น่าไปใส่น้ำผึ้ง
อันนี้แล้วก็สลัดถ้ากินอีกเที่ยวไหม
มัน เหรอ อยู่คนเดียวมันก็สบาย
กินไหมคะ
อ้าว เสียงใคร เสียงเหลน เหลนคอยน่ารักน่ารักเลยเพื่อนเอ้ยบอกหนังเบ้าหนังง่ายง่าย <laughs> บอกว่าอย่าเปิดเสียงเพลงอย่าเปิดดังเด้อค่ะ <laughs> ไผเป็นคือข่อยบอก <laughs> อร่อย แซ่บ <laughs> อืม อืม โอ้ เสียงเคี้ยวผักสหา น่าอร่อยอร่อยมากเลยเพื่อน โอ้ เอา รักเขา
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ เอาสิคุณแม่
ยังเหรอ
ยังไม่หมดเหรอจ๊ะ เรียกคุณเหรียญมาทานก็ไม่ทานข้าวเหนียวร้อนๆเพื่อน คำใหญ่ๆเพื่อน นี่ไปเลยจ้า แซ่บไหมแม่
ใช่เหลือก่อนไปเถอะ
เอาละมาแล้วเมื่อกี้
อยู่แถวนี้แหละจ้า
คนนี้
ขอประทานอภัยสำหรับใครที่ไม่ทานนะคะ ที่ไม่นั่งทานเนี่ยเพราะอะไรไม่กล้าถามว่าต่อนปลาร้าอยู่ที่ไหนอยู่นี่จ้าเอาไป
โอ้ยจะได้เปิดไหมเนี่ยหนูไม่ได้ยินเสียง
อย่าพึ่งค่ะ หนูกำลังอัดอยู่จ้า ต้องหัดเป็นคนใจเย็นดู ทานคนเดียวนะเพื่อนทานกันหลายๆคนแล้วมันหลายคำพูด ต้องระมัดระวัง เราจะมาสร้างรายได้กับเขาเราจะต้องพูดให้มันจะลงใจต้อง หัด พูดใช้คำพูดนะเพื่อนถ้ามันผิดมาปั๊บเนี่ยเสียดายคลิปมันลบคลิปนะเพื่อนไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าไม่ใส่น้ำผึ้งเนี่ยมันจะไม่ดับเลยนะเนี่ย
บ่เป็นน้ำ
<laughs> พี่เคยบอกว่า เอาสายบัวไหม ไม่จ้า ทานแค่นี้แหละเพื่อน วันนี้ ไม่มีผักเข้ามาบ้านพี่สาว เอาเลยลุง เป็นหวังดี อยากเอาผักคุณตู่ให้
กินกับตำถั่ว
ใบแมงลักนะเพื่อน ก็เป็นคนทานง่าย รักเขาคุณเพื่อน เพิ่นปิ้งมาได้เพิ่นเอามาให้สามีเพื่อนเบ้อชิ้นนี้นะงามเธอเด้อเหลืองรักเขา <laughs> รักสามี โอ้ยอิจฉาจุงเบย อิจฉาคนมีสามีเด้อ อยู่คนเดียวมันก็สบาย <laughs> ไม่ต้องไปเสียดายกับคนที่ไม่มีใจ ชิ้นตาหากคือเป็นตาแซ่บแท้เนี่ย อยู่เพื่อน โอ้โห ยายนาง มีของดี โอ้ ยังร้อนอยู่ลุง เอาเลย คุณแม่สงสัยทานไม่อร่อยเมื่อกี้เพื่อนไปแอบทานข้าวต้มไปแล้วไงเพื่อนก็เลยเป็น มันไม่ค่อยอยากจะทานเท่าไหร่ โอเคนะคะทุกคนจ๋าก็จะขออำลาลาจากในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอช่องน้อยๆช่องนี้ของตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะคะเพื่อนๆจ๋าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากไว้ในอ้อมกอดด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋าบ๊ายบายแล้วเรามาพบมาเจอกันใหม่นะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีนะคะเดี๋ยวจะให้ดู คุณแม่กับพี่เขยนะคะเพื่อนๆเขานั่งอยู่ข้างๆเขาไม่ยอมออกเดี๋ยวแป๊บนึง จ๊ะเอ๋นี่ไงสวัสดีค่ะคุณยายจบคลิปก่อนขอฝากช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะจ๊ะลุงสวัสดีจ้าบ๊ายบายทานให้อร่อยนะจ๊ะขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะที่ปิ้งไก่เลี้ยงนะคะแล้วก็ตำถั่วด้วยนะคะยายนางอยู่นู่น บายบายโบกมือบายบายคือความหมายว่าอายลาก่อนลาก่อนลาก่อน